ก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลานะครับ คลิปนี้ ไม่ได้อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะวันนี้ขึ้นมาต้นแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านก็ขึ้นมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็แยกขวาขึ้นมาวิ่งขึ้นมาประมาณสัก15หรือว่า20กิโลแหละตอนนี้อยู่ก็บริเวณอำเภอชุมแสงนะวันนี้พามาตามหาปลากดครับ บริเวณข้างกระชัง นะปลากดมันจะอาศัยอยู่บริเวณข้างกระชังเพราะว่าเวลาที่เขาให้อาหารปลาแล้วเนี่ยอาหารปลามันกระเด็นออกมาแล้วพวกนี้มันก็จะหากินอยู่ข้างๆรอบๆนอกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยจะมาตามหาปลากดแก้ว ปลา เทโพกันไม่รู้ว่าจะเจอชนิดไหน พวกนี้เป็นปลาแกงครับตกได้ก็เอาไปทำอาหารได้นะก็เดี๋ยวมาตามดูกันวันนี้จะโดนกี่ตัว ไป ลุย ปลาอะไรเนี่ย ไม่ปรากฏครับ กัดแรงขนาดนี้ โอ้ นี่ไง ใส บึ้มเลยครับ โอ้ อ๋อเรียบร้อยครับ กับมีฟ็อกไจแอนนะ กดไซส์ใหญ่เหมือนกัน ดูไซส์ครับไม่ธรรมดา กดไซส์ใหญ่ตีข้างกระชังนะปล่อยให้เหยื่อตกถึงพื้นแล้วก็เจิกมาเรื่อยๆครับ เรียบร้อยเลย ตัวที่สองแล้วเมื่อเช้ากัดจูเนียร์ไปตัวหนึ่งแล้วก็แต่เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายนะ อันนี้เป็นตัวที่สองแล้วไซส์เกือบโลอะ ปลาแกงครับตัวนี้ไม่ปล่อยครับมา เดี๋ยวขอถ่ายรูปแล้วก็ใส่กระชังกัน